สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่กระต่ายอีกแล้วนะคะในช่องของ แรบบิทมาแชร์นะคะคลิปวิดีโอนี้ก็เจอกันอีกแล้วในคลิปที่3นะคะในของดีในเซเว่น The Series EP 3 แล้วนะคะคลิปวิดีโอนี้พี่กระต่ายก็จะมาแนะนำน้ำหอมกันบ้างค่ะคลิปนี้น้ำหอมราคา29บาทแล้วมีกลิ่นที่แบบหอมมากๆเลยนะคะเป็นตัวที่พี่ต่ายแบบ ชอบนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นน้ำหอมของ Sexy Esxense นะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่29บาทเท่านั้นนะคะแล้วมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะคือตัวนี้มันจะเหมาะกับคนที่แบบ น้องๆอาจจะแบบเฮ้ยนานๆทีอาจจะแบบอยากมีแบบ มีโอกาสพิเศษอยากจะลองใส่น้ำหอมดูแล้วก็เป็นน้ำหอมกลิ่นที่แบบว่าไม่ฉุนนะคะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะแล้วจะบอกว่าตัวนี้แนะนำเลยนะคะถ้าสำหรับใครที่ไม่เคยใช้น้ำหอมนะมาลองใช้ตัวนี้ดูก็ได้มาลองใช้ตัวนี้ก่อนว่าชอบไหมเพราะว่ากลิ่นหอมมากๆนะคะตัวนี้พี่ต่ายใช้บ่อยมากและเคยรีวิวไปแล้วด้วยแล้วแบบชอบจริงๆแล้วขวดเล็กๆแบบนี้ค่ะก็คือใช้ได้นานเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่ต่ายแกะให้ดู เดี๋ยวแกะยากนิดนึงเขาจะเป็นขวดแก้วเล็กๆค่ะแล้วก็แบบว่าพกพาง่ายๆเฮ้ยแกะยาก นี่แกะออกมาแล้วเขาจะเป็นขวดแบบนี้ เป็นของ Esxense นะคะกลิ่นเซ็กซี่นะคะ นี่ พอเวลาที่เราเปิดฝาออกมาใช่ไหมคะเขาจะเป็นแบบเป็นลูกกลิ้งอ่ะเราสามารถแบบ อันเนี้ย นี่ช่วงคอหรือว่าแบบช่วงชีพจรก็ได้ค่ะถู กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นที่แบบ คือจะเป็นกลิ่นที่แบบหอมอ่อนๆกลิ่นไม่ฉุนเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าเป็นกลิ่นที่หอมและเป็นกลิ่นที่แบบพี่ต่ายปกติพี่ต่ายไม่ค่อยใช้น้ำหอมอะค่ะนานๆถึงจะใส่ทีนะคะแล้วก็เคยมาลองมีคนแนะนำมาแล้วก็ไปลองพอไปลองเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเอ้ยมันกลิ่นมันโอเคกลิ่นมันไม่ได้ฉุนจนปวดหัวแบบนี้ค่ะแล้วก็ราคาแบบราคาน่ารักมากราคา29บาทแล้วใช้ได้นานด้วยนะคะก็เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่มาเม้ามอยให้ฟังนะเผื่อใครแบบเฮ้ยอยากจะลองใช้น้ำหอมดูบ้างนะคะตัวนี้ก็หรือว่าน้องๆอยากจะลองแบบเฮ้ยเริ่มเป็นสาวแล้วอยากจะลองใช้น้ำหอมดูก็ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่มีขายอยู่ในเซเว่นด้วยนะคะถือว่าเป็นของดีในเซเว่นอีกชิ้นหนึ่งที่พี่ต่ายรู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะ ก็ลองดูนะแล้วก็ถ้าใครที่เคยใช้ตัวนี้อยู่นะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเฮ้ยพี่ต่ายชอบเหมือนกันไหมพี่ต่ายอยากรู้ว่าเอ้ยพี่ต่ายชอบคนอื่นอาจจะไม่ชอบไงแต่ว่าถ้าใครที่เคยใช้นะคะลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเอ้ยพี่ต่ายกลิ่นมันหอมจริงๆหรือว่าเฮ้ยชอบเหมือนกันเลยมาเม้าท์มอยให้ฟังหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่29บาทเองค่ะ หอมมากนะคะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้นะคะว่าพี่กระต่ายจะมี item อะไรมาเมาส์มอยให้ฟังหรือว่ามาแชร์ให้ฟังนะคะรอติดตามในคลิปวิดีโอหน้าเลยนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะกดติดตามเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเวลาพี่ต่ายปล่อยคลิปอะไรมาจะได้มาดูเป็นคลิปวิดีโอแรกเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของพี่กระต่ายนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ยจะ